อยากฉีดฟิลเลอร์น้องสาวให้ปลอดภัย ต้องรู้อะไรก่อนไปทำ หัตถการฟิลเลอร์นะคะเป็นหัตถการที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดบริเวณใบหน้าค่ะ ใต้ตา ปากนะคะ หรือว่าร่องแก้มร่องน้ำหมากฉีดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการฉีดฟิลเลอร์บริเวณร่างกายของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสะโพกหรือว่าบริเวณน้องสาวของเรา ซึ่งหัตถการการฉีดฟิลเลอร์บริเวณน้องสาวค่ะ จะต้องมีความชำนาญของแพทย์ผู้ฉีดนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ของแพทย์ที่ฉีดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่ค่อนข้าง sensitive ค่ะ แล้วก็ต้องดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในการฉีดค่ะสองสิ่งที่ต้องเช็คก่อนการฉีดฟิลเลอร์น้องสาว อันดับแรกค่ะ ก็ต้องเช็คในเรื่องของความชำนาญของแพทย์ค่ะ ก็คือตอนแรกคือต้องหาก่อนว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่หมอเถื่อนหมอปลอม โดยที่เอารายชื่อของแพทย์นะคะ ทั้งชื่อและนามสกุลหรือเลขวอไปเช็คในเว็บแพทยสภาค่ะ หลังจากที่เช็คแล้วนะคะว่าเป็นหมอแท้ค่ะ ก็ต้องมาเช็คความชำนาญของแพทย์นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของแพทย์ค่ะ โดยดูนะคะว่าคุณหมอมีประสบการณ์ในการทำหัตถการด้านนี้นะคะ มานานแค่ไหน มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือเปล่า เรียนในด้านนี้โดยเฉพาะด้วยหรือเปล่า หลังจากที่เช็คความชำนาญของแพทย์แล้วนะคะ เราก็จะมาดูค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ฉีดค่ะ เป็นของแท้หรือเปล่า โดยที่ก็ดูที่ตัวกล่องได้เลยค่ะ กล่องฟิลเลอร์ก็จะมีเขียนนะคะ ระบุฉลากเป็นภาษาไทย มีผู้นำเข้านะคะ แล้วก็มีเลขอย.ไทย และที่สำคัญก่อนที่จะฉีดค่ะ ก็จะต้องเอากล่องมาให้คนไข้ดู และคนไข้ค่ะ จะต้องดูนะคะว่ากล่องไม่มีการถูกเปิดมาก่อน และก่อนทำหัตถการค่ะ คุณหมอก็จะต้องเปิดกล่องต่อหน้าคนไข้นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันเป็นกล่องที่ใหม่นะคะ ไม่ได้สอดไส้ไม่ได้ยัดไส้นะคะ แล้วก็เป็นยาจริงแท้แน่นอนค่ะ ข้อแตกต่างของฟิลเลอร์นะคะ ที่สำหรับฉีดน้องสาวโดยเฉพาะนะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าบริเวณน้องสาวของเรานะคะ จะต้องเป็นบริเวณที่ทนต่อการรับแรงกระแทกหรือว่าแรงเสียดทานต่างๆ หลังจากที่ฉีดไปแล้วค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนรูปทรงนะคะ จากการโดนแรงกระแทกแรงเฉือนอะไรต่างๆ ค่ะ ฟิลเลอร์ต้องมีความยืดหยุ่นดี แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ที่ Genitique Clinic ของเรานะคะ ก็ดูแลโดยหมอหนึ่งทุกเคสนะคะ เป็นแพทย์ที่มีประสบการณ์ค่ะในด้านการทำความงามจุดซ่อนเร้นค่ะมากว่า สิบ ปีเลย อีกทั้งค่ะหมอก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสูตินรีเวชด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะก็จะมีความเข้าใจนะคะในเรื่องของโครงสร้างนะคะ ลักษณะต่างๆ ของน้องสาวเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีปัญหาค่ะ ต้องการนะคะปรึกษาในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์จุดซ่อนเร้นนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาหมอหนึ่งได้ที่ Genitique Clinic ค่ะ ซึ่ง Genitique Clinic ของเรานะคะ ก็เป็นคลินิกค่ะที่ได้รับรองมาตรฐานระดับสากลนะคะ เวชภัณฑ์ทุกอย่างค่ะผ่านอย.ไทยนะคะ แล้วก็ได้รับรับรองนะคะ จากทางยุโรปแล้วก็อเมริกาแล้วก็เกาหลีค่ะ มั่นใจได้ว่ามาที่ Genitique ของเราค่ะ ได้เจอคุณหมอที่มีประสบการณ์ และได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพผ่านอย.ไทยได้รับมาตรฐานแน่นอนค่ะ